เทศบาลเมืองมหาสารคามออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการประชาชนชุมชนส่องเหนือ เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2565 ที่ศาลา SML ชุมชนส่องเหนือ เวลา 9:30 น.นายสายัณห์ ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล นายโกพัฒน์ สมสา รองปลัดเทศบาล นางนัฏฐิยา โยมไธสง ผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่ศูนย์แพทย์ชุมชนเมืองบูรพา โรงพยาบาลมหาสารคามอินเตอร์เนชั่นแนล และโรงพยาบาลมหาสารคาม ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการประชาชนชุมชนส่องเหนือ ตามที่ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามทั้ง 31 ชุมชน ได้เสนอโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากเทศบาลเมืองมหาสารคาม ทางเทศบาลได้ตรวจสอบความถูกต้องและได้อนุมัติแผนงานโครงการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยชุมชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้กำหนดแผนออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ เพื่อให้บริการตรวจสุขภาพ รักษาพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพ ควบคุมป้องกันโรค และฟื้นฟูสภาพให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามทั้ง 31 ชุมชน ทั้งนี้เทศบาลเมืองมหาสารคาม จึงได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตามโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุขที่ชุมชนส่องเหนือ โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย การตรวจสุขภาพ ชั่งน้ำหนัก วัดความดัน กิจกรรมให้ความรู้ด้านกายภาพบำบัด กิจกรรมแพทย์แผนไทย กิจกรรมส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยแม่และเด็ก น้ำมันเก่าแลกน้ำมันใหม่ น้ำมันเก่า 5 ขวดแลกน้ำมันใหม่ 1 ขวด มอบเกลือเสริมไอโอดีน ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และตัดผมเสริมสวย จากชมรมตัดผมเสริมสวย โดยมีอสม.และประชาชนชุมชนส่องเหนือร่วมกิจกรรมกว่า 50 คน